เหี้ยกูไม่ตลก
กูก็ไม่ตลกกับมึงเหมือนกัน เรื่องนี้ไม่เกี่ยวเหี้ยอะไรกับกู
คลิปนั้นหลุดออกมาพวกเราก็ตายกันหมด
อืม ไอ้ศักดิ์ กูคิดออกแล้ว มึงจำคดีอีลินได้ปะ ที่มึงปล่อยหมาคลอดออกมาเบนความสนใจชาวบ้านอ่ะ กูนี่อย่างชอบเลย กูว่านะ ถ้ามึงเป็นข่าวเมื่อไหร่นะ มึงก็ปล่อยไอ้คลิปหมาคลอดเนี่ยออกมาเบนความสนใจชาวบ้านแบบเดิมเลยไง กูรู้มึงทำได้
เหี้ยกูไม่ตลก
กูก็ไม่ตลกกับมึงเหมือนกัน เรื่องนี้ไม่เกี่ยวเหี้ยอะไรกับกู มึงอย่ามาวุ่นวายกับกูไอ้สัตว์
แต่เราเป็นเพื่อนกันนะเว้ย
No กูเป็นตำรวจ ส่วนมึงเป็นสื่อ พ่อกูเป็นสส ส่วนแม่มึงเนี่ย ขายข้าวแกง พ่อมึงเป็นบ้าแล้วไปตายอยู่ในคุก ถ้าทุกวันเนี่ยมึงไม่ได้เดินตามตูดพวกกูเนี่ย กูถามหน่อยเถอะ มึงจะมีวันนี้ได้ปะ?